สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปวีณา บุตรดีวงศ์นะคะ เป็นสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ ตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์สำคัญอย่างไร ในส่วนของหมอเองแนะนำว่าการตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์เนี่ยมีความสำคัญนะคะ อย่างน้อยพื้นฐานในการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยเราจะได้ดูว่าคุณพ่อคุณแม่มีความพร้อมในการตั้งครรภ์หรือมีโรคที่จะสามารถถ่ายทอดไปให้บุตรหรือไม่นะคะ หากมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะสามารถป้องกันแก้ไขหรือการเตรียมความพร้อมที่ดีก่อนที่จะมีบุตรนะคะ ตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์ตรวจอะไรบ้าง ในการตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์เดิมเมื่อก่อนจะมีเขาเรียกว่าเป็นการตรวจสุขภาพก่อนสมรสนะคะ ทีนี้ในการตรวจสุขภาพก่อนสมรสเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันสำหรับโรคที่จะสามารถถ่ายทอดทางเพศสัมพันธ์นะคะ จากสามีภรรยาสู่กันนะคะ ส่วนในการตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์เนี่ยทีนี้ถ้าเรามองในถึงความคุ้มค่าแล้วก็ประโยชน์ก็คิดว่าตรวจรวมเป็นแบบตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์ก็จะครอบคลุมได้มากกว่านะคะ เพราะว่าไม่เพียงแต่ที่จะทราบโรคทางเพศสัมพันธ์ที่สามารถถ่ายทอดสู่กันแล้วเนี่ยก็ยังจะตรวจคัดกรองในส่วนของโรคที่อาจจะทำให้เกิดการถ่ายทอดไปสู่บุตรในครรภ์ได้เช่นกันค่ะ สำหรับการตรวจความพร้อมก่อนมีบุตรนะคะ ในคุณแม่นอกจากจะได้รับการตรวจโดยสูติแพทย์แล้วนะคะ ก็จะมีการตรวจเลือดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของหมู่เลือด ABO หมู่เลือด RH นะคะ ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด การคัดกรองเพื่อหาโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ได้แก่ซิฟิลิส HIV และไวรัสตับอักเสบ B นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจภูมิคุ้มกันสำหรับหัดเยอรมันสำหรับคุณแม่นะคะ แล้วก็การคัดกรองโรคเลือดทาลัสซีเมียนะคะ เช็คความเสี่ยงจากการไม่ตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์นะคะ ในรายที่มีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอนะคะ หรือว่ามาผิดปกติอย่างเช่นมามากไปนะคะ หรือระหว่างรอบเนี่ยห่างนานเกินไป อันนี้เนี่ยควรจะเข้ามาตรวจสุขภาพก่อน พื้นฐานก็คือเป็นการตรวจภายใน อาจจะร่วมกับการทำอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่นะคะ เพื่อหาความผิดปกติเบื้องต้น หากบางรายที่มีความผิดปกติที่พบว่าอาจจะสัมพันธ์กับการทำให้มีบุตรยาก หรือมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงของการแท้งบุตร เราจะได้รับการแก้ไขและก็ดูแลก่อนที่คุณแม่จะตั้งครรภ์นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีความสนใจนะคะ ต้องการจะตรวจสุขภาพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนมีบุตรนะคะ ทางโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เองก็มีโปรแกรมในการดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เตรียมความพร้อมก่อนมีบุตรนะคะ